วันนี้เราก็มาทำปูนิ่มครั้งที่สองนะครับ ปูนิ่มผัดพริกไทยดำ
มือใหม่หัดทำ
เดี๋ยวดูนะครับคุณย่า
มือใหม่หัดทำ
นี่ครับ Import Chef มาจาก
เมืองกี่ครั้งแรกในชีวิต
สัตหีบ Import คุณย่ามา
จริงต้องซอยเล็กๆค่ะลูก ซอยเนี่ย
อันนี้เป็น ปูนิ่มผัดพริกไทยดำสูตรไม่มีใครเหมือนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำเหมือนใคร ต่อไปก็คือรายการ โรยกระเทียม
โรยหน้า
ไม่ออก ว้า
โอ้ยแตงญี่ปุ่นนะ
แอนแอนแอ น
น่ากินมาก
ผัดพริกไทยดำ ครั้งแรกในชีวิตค่ะ <laughs>